โอเคนะครับก็สวัสดี user ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์หาเงินดิจิตอลนะครับก็คือ หาเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับ เวลาเราถอนนะครับสามารถเลือกถอนได้นะครับเราจะรับเป็นสกุลอะไรอย่างเช่น ต้องการจะรับเป็น Bitcoin หรือว่าเป็น Ethereum Litecoin Bitcoin Cash Dogecoin Dash หรือว่าจะรับเงินเข้ากระเป๋า Payeer ก็ได้นะครับ บอกได้เลยเว็บเดียวจบนะครับสามารถเลือกถอนได้นะครับก็คือเว็บนี้เลย coinpayu.com นั่นเองนะครับก็ เป็นเว็บไซต์หาเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับจากการ ดูโฆษณานะครับดูคลิปวิดีโอต่างๆก็จะได้เป็นแต้ม point นะครับ เราเปลี่ยนแต้ม point เป็นเงินคริปโตเคอเรนซีได้นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์สมัคร จะแปะไว้ด้านล่างนะครับให้เราไปกดลิงก์ด้านล่างได้เลยวิธีการสมัครนะครับไปกดลิงก์ด้านล่างก่อนนะครับ หลังจากคลิกลิงก์ด้านล่างเสร็จนะครับก็จะเปิดเว็บไซต์ coinpayu.com ขึ้นมานะครับ วิธีการสมัครคลิกตรงนี้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปเพื่อทำการกรอกข้อมูลในการสมัครนะครับ ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลประมาณ นี้เลยนะครับก็มีทั้ง มีช่อง username นะครับให้เราตั้ง ชื่อ username ของเรานะครับก็คือชื่อสมมุตินะครับเป็นชื่อเล่นของเราก็ได้ แต่จะต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับก็คือชื่อ username ของเรา ในส่วนของช่องอีเมลใส่อีเมลลงไปนะครับจะต้องเป็นอีเมลที่ใช้อยู่นะ เพราะว่ามันต้องกดลิงก์ยืนยันนะครับ นะมาดูในส่วนของ ช่อง password ก็ให้เราตั้งรหัสผ่านที่จะใช้ในการล็อกอินในวันต่อๆไปนะครับ แล้วก็ใส่ password ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกันเลยนะครับทั้ง2ช่องเลย นะครับแล้วก็มาติ๊กถูกช่องนี้เลยนะครับ จากนั้นทำการติ๊กว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ มันมีให้เราเลือก2แบบด้วยกันในการกรอก ป้องกันอัตโนมัติ Robot นะครับ แล้วก็ทำการคลิก Register นะครับในการสมัคร พอเราคลิก Register เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็คือ confirm email นะครับ เขาจะให้เราใส่รหัสโค้ดที่เขาส่งไปที่อีเมลนะครับ ก็คือเราจะต้องไปเอาโค้ดมาใส่นะครับก็คือให้เราไปเปิดอีเมลขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเปิดอีเมลขึ้นมา ก็จะได้รับอีเมลจากเว็บไซต์ coinpayu.com นะครับ ก็จะเห็นโค้ดตัวนี้เลยเห็นไหมครับก็จะเป็นตัวเลขประมาณ6หลักนะครับ ให้เราทำการ Copy นะครับทำการ Copy เลย เนี่ยคัดลอกมานะครับแล้วก็กลับมานะครับ แล้วก็ให้เราใส่ลงไปในช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการคลิก Confirm จะต้องกรอกโค้ดภายในเวลากำหนดนะครับเขาก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับเราก็ใส่ โค้ดลงไปก่อนกดที่ Confirm นะครับ แล้วก็พอเราใส่โค้ดเสร็จนะครับ ทำการล็อกอินนะครับโดยการใส่อีเมล นะครับใส่ password รหัสผ่าน รหัสผ่านก็คือรหัสที่เราตั้งนะครับที่ตั้งตอนสมัครเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการคลิกคำว่าล็อกอิน ถ้าใครจำรหัสผ่านไม่ได้ สามารถขอใหม่ได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคเนาะประมาณนั้นเลยนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเสร็จนะครับก็จะเข้ามาในระบบของเว็บไซต์ coinpayu.com นะครับประมาณนี้เลย ตรงนี้คือยอดเงินสะสมนะครับเขาจะคิดเป็น สกุลเงินซาโตชิก็คือ สกุลเงินย่อยนะครับจาก Bitcoin ทีหนึ่งนะครับเป็นซาโตชินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงิน ใช้ในการซื้อโฆษณาต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในการถอนนะครับ ไหมครับสามารถเลือกถอนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Payee Litecoin Ethereum Bitcoin Cash Dash ต่างๆสามารถเลือกถอนได้นะครับ วิธีการ ดูโฆษณาเพื่อหาเงิน Bitcoin นะครับให้เราคลิก เนี่ยมันจะเป็นขีดด้านบนนะครับอยู่ทางซ้ายด้านบน ให้เราทำการคลิกเข้าไปก่อนได้เลย จากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของคำว่า View Ads มันก็จะเปิดเมนูย่อยออกมานะครับเป็น 1 2 3 นะครับเนี่ย เราสามารถหา Bitcoin ได้ 3 เมนูด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Surf S Windows S แล้วก็ Video S นะครับ มาดูในส่วนของ Surf S ก่อนนะครับ มันทำเงินยังไงมาดูได้เลยนะครับ มาดูวิธีการทำเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเรามีโฆษณาที่สามารถทำเงินได้เท่าไหร่อย่างเช่นตอนนี้คือมีประมาณ 11 โฆษณานะครับ นี่คือโฆษณานะครับนี่คือโฆษณา ที่เราต้องคลิกเพื่อรับเงิน Bitcoin นะครับตรงนี้ก็จะบอกวินาที ที่เราต้องรอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงิน Bitcoin ก็คือซาโตชินะครับเป็นเหรียญ Bitcoin นะครับ เราจะได้รับเท่าไหร่จากการดูโฆษณานะครับ วิธีการดูโฆษณาให้เราคลิก ตรง ตัวอักษรนะครับตัวหนังสือนั่นแหละให้เรากดเข้าไป มันก็จะเปิดหน้าเว็บนะครับก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ วิธีต่อไปต้องทำยังไงนะครับ ให้เรากลับไปที่แท็บในเว็บ CoinPayU ของเรานะครับ ก็คือคลิก นะครับไปที่แท็บ ก่อนหน้านั้นนะครับมันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับก็จะมีเวลานับ ก็คือประมาณกี่วิก็จะมีบอกตรงนี้เลยนะครับเราก็แค่รอนะครับ รอไปเรื่อยๆก่อน พอสิ้นสุดนะครับรอสักครู่ก่อนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเราได้เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราดูไปแล้ว1ครั้งนะครับ โฆษณาที่เราดูไปแล้วก็ยังไม่ต้องดูซ้ำนะครับ เราไปดูอันใหม่เนี่ยเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับกลับมาที่หน้าแท็บ ที่1ก็คือในแท็บของ เว็บไซต์ CoinPayU ของเรานะครับแล้วก็รอเวลา ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย เนี่ยก็คือเป็นการ ท่องเว็บไซต์การดูโฆษณานะครับ บางโฆษณาเขาก็จะให้เรากรอกไหมครับก็จะมีคำว่า verify นะครับ สามารถเลือก verify ได้2แบบด้วยกันนะครับ เนี่ยอย่างเช่นเราต้องการจะติ๊กถูกก็ได้เลือกแบบที่1ก็คือติ๊กถูกนะครับเขาก็จะมีเป็นรูปภาพขึ้นมาให้เรากรอกเนี่ยให้เราเลือกรูปภาพ ดูตัวอย่างนะครับแล้วก็เขาให้เราเลือกว่ารูปภาพไหนเหมือนตัวอย่างนะครับประมาณนั้นเลย หรือว่าจะเลือกอันที่2นะครับตรงนี้ก็ เขาจะให้เรา verify นะครับกดที่ verify อันนี้น่าจะให้เรา กรอกตัวเลขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูก่อน ตัวนี้มันไม่หมุนนะครับมัน วิ่งอยู่นี่อยู่นะครับก็ถ้าเรา กดไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่วิ่งนะครับเราก็อาจจะต้องเลือก ยืนยันอันหน้าอันแรกนะครับเราก็กดเข้าไปแล้วก็ ติ๊กถูกนะครับแล้วก็ต้องมาเลือกรูปภาพนะครับเช่นตัวอย่างคือเลือกรถบัสนะครับเราก็เลือกไป เนี่ยรูปไหนเป็นรถบัสเราก็เลือกไปกดต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องเลือกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะผ่านนั่นแหละ ก็พยายามมองดีๆนะครับว่ารูปไหนเป็นรถบัส โอเคนะครับเนี่ยถ้าเราเลือกถูกนะครับก็จะได้รับเหรียญนะครับ เราก็กดดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหา Bitcoin นะครับ ส่วน ถัดมาก็คือ Windows S นะครับWindows S มันทำเงินยังไง ก็เหมือนเดิมนะครับทำการคลิก ดูโฆษณานะครับ แต่ว่าอันนี้คือต้องรอแท็บด้านบนนะครับมันจะมีแท็บวิ่งด้านบนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีแท็บวิ่งด้านบนนะครับ ง่ายๆเลยก็แค่รอแท็บวิ่ง ถึงขีดจำกัด นะครับง่ายๆเลยเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วครับ เราก็ กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับคลิกกากบาทปิดแท็บออกไปได้เลย เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับได้รับ Bitcoin เรียบร้อยนะครับง่ายๆเลย ในส่วนของWindows S ก็คือการรอแท็บนะครับรอแท็บวิ่ง มาดูเมนูสุดท้ายนะครับ Video S Video S ก็คือการดูคลิปวิดีโอนะครับเนี่ยอย่างเช่น มันมีวิดีโอตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยมันมีหลายวิดีโอนะครับเราก็เปิดดูวิดีโอก่อนนะครับคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับมันจะมี เวลานับตรงนี้เลยนะครับก็คือเราต้องเปิดดูคลิปวิดีโอนะครับก็คือต้องดูวิดีโอก่อน จะปิดเสียงก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากฟังเสียงเราก็ปิดเสียง นะครับแต่ว่าเราจะต้องเปิดเพลงนะครับ เวลาถึงจะวิ่งถอยหลัง มันถึงจะนับถอยหลังนะครับเราจะต้องเปิดเพลงวิดีโอก่อนนะครับ เราก็แค่รอเวลานะครับ หลังจากที่เวลานับสิ้นสุดนะครับให้เราคลิกคำว่า Visit Website นะครับเพื่อทำการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับ เนี่ยเรากดย้อนกลับได้เลย ประมาณนี้เลยนะครับก็ วิดีโอตัวอื่นนะครับเราก็เปิดดูได้เลยทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนวิธีการหาเงิน Bitcoin จากเว็บไซต์ CoinPayU นะครับ ถ้าเราต้องการจะกลับไปที่หน้า dashboard เพื่อดูเงิน Bitcoin นะครับว่าเราได้เท่าไหร่ ทำการคลิกคำว่า dashboard นะครับด้านบน เห็นไหมครับ ก็จะมียอด Bitcoin เพิ่มมานะครับต่อไปต้องการจะถอนใช่ไหมทำการคลิกตรงนี้เลยแต่ว่ามันมีขั้นต่ำนะครับ มันมีขั้นต่ำในการถอนด้วยนะครับอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะถอนเป็น Bitcoin ใช่ไหม นี่เลยขั้นต่ำนะครับประมาณ 11,000 ซาโตชินี่คือขั้นต่ำนะครับแต่ละช่องทางขั้นต่ำก็จะแตกต่างกันไปเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เราสามารถเลือกถอนได้เราจะถอนเป็นสกุลอะไรนะครับเนี่ยแต่ว่าก่อนที่เราจะถอนนะครับ เราจะต้องไปใส่ ไปใส่ ที่อยู่รับเงินก่อน นะครับโดยการคลิก คำว่าโปรไฟล์นะครับ จากนั้นทำการคลิกในส่วนของ Wallet แล้วก็ทำการ ไปเอากระเป๋าที่อยู่เก็บ Bitcoin มาใส่ นะครับไปเอามาใส่เราจะรับเงินเป็นช่องทางไหนเราก็เอามาใส่นะครับ จะรับเงินเป็น Payee เราก็นำ ID Payee มาใส่เป็น Dogecoin ก็นำกระเป๋า Dogecoin มาใส่นะครับประมาณนั้นเลย เนี่ยเราก็ใส่ที่อยู่ลงไปแล้วก็ทำการกดที่ next นะครับกด next เสร็จเขาอาจจะส่ง รหัสไปที่อีเมลให้เรานำมากรอกนะครับเพื่อทำการยืนยันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนนะครับ ก็มีประมาณนี้เลย หรือว่าถ้าเราต้องการเชิญเพื่อนสมัครนะครับ ไปเอาลิงก์ของแต่ละคนตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ในส่วนของตรงนี้เลย นี่คือลิงก์เอาไว้เชิญเพื่อนสมัครก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ ก็วิธีการหาเงินจากเว็บไซต์ coinpayu.com ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าวันไหนแอดมินได้ถอนเดี๋ยวจะมาทำคลิป นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแนะนำวิธีการถอนนะครับโอเค ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับคอมเมนต์สอบถามได้เลย